สวัสดีครับคุณครู
อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาอะไรกันคะ
การ
การงานอาชีพเรื่อง
อาชีพ เศรษฐกิจพอเพียง
อ่ะเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวครูวางของก่อนนะ อ่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ เศรษฐกิจพอเพียงน่ะเป็นทฤษฎีของใคร
ในหลวงรัชกาลที่ 9
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่ะ แล้วปรัชญาล่ะคะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มีทั้งหมดกี่ข้อ
3 ห่วง 2 เงื่อนไข
3 ห่วง 2 เงื่อนไขมีอะไรบ้าง 1
พอประมาณ
2
มีเหตุผล
3
มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
อ่ะแล้วนักเรียนอ่ะนำเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะไปใช้ที่บ้านได้อย่างไรบ้าง อ่ะมั่งมีค่ะ
ปลูกผักกินเองค่ะ
ปลูกผักกินเอง มีใครอีกไหมคะ
เลี้ยงไก่เก็บไข่ไว้กินครับ
เลี้ยงไก่เก็บไข่ไว้กิน นอกจากเราเก็บไข่ไว้กินแล้วเนี่ย เราได้ประโยชน์อะไรจากไก่มั่ง
เอาขี้ไก่ไปทำปุ๋ยครับ
เอาขี้ไก่ไปทำปุ๋ย นอกเหนือจากนี้มีไหมคะ
เลี้ยงวัว
บ้านครับ
เอาขี้วัวไปทำปุ๋ยครับ
เอาขี้วัวไปทำปุ๋ย นอกจากเอาขี้วัวไปทำปุ๋ยแล้ว เราเลี้ยงวัวจนโตแล้วเนี่ย เราเอาไปขายได้ไหม ได้ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปคิด ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็นำ ความรู้ของวันนี้นะคะ ไปศึกษาแล้วก็ไปปฏิบัติใช้ที่บ้าน ของตนเอง แล้วอีกหนึ่งอาทิตย์เรามาคุยเรื่องผลลัพธ์กันว่าเป็นอย่างไร โอเคไหมคะ
ครับ
อ่ะ
เราจะนำความรู้ที่ได้จากวันนี้ไปใช้ที่บ้านได้อย่างไรบ้าง พอดีเลย เราให้พ่อเราเอาปุ๋ยขี้ไก่ไปใส่ผักหลังบ้าน
เราก็เหมือนกัน บ้านเราเลี้ยงวัว เราจะเอาขี้วัวไปให้ป้าข้างบ้านใส่ผัก
งั้นเราเอาความรู้ที่ได้วันนี้ไปบอกพ่อกับแม่กันเถอะ
ไป ไปกันเถอะ
ไปพ่อครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
เลิกเรียนแล้วพวกแกจะไปไหนกันดี
ไม่รู้อ่ะ
งั้นไปสวนบ้านเราไหม บ้านเราอยู่ใกล้โรงเรียนเอง ไปดิวันนี้เราเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้วยไปไหม
ไป
ไปเลย ไป
ไป
พ่อครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก อุ้ย
พ่อใช้ปุ๋ยอะไรปลูกต้นไม้เหรอครับ
หืม ต้นไม้อ่ะดูนี่พ่อไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยงามไหมมันก็ดูไม่งาม แต่มันก็ดูไม่สวยด้วย
พอดีเลยหลังบ้านเรามีขี้ไก่อยู่เราไปเอาขี้ไก่มาปลูกต้นไม้กันไหม
เออพ่อก็ว่ามันน่าจะดีนะเดี๋ยว เผื่อต้นไม้พ่อมันอาจจะงามแล้วลูกมันก็อาจจะดูสวยดูใหญ่กว่านี้ก็ได้
เราเอาขี้ไก่กันเลยพ่อปะ
ไปเอาขี้ไก่กันตามกันมา
ขี้ไก่ ไอ้ขี้ นี่ไงพ่อผลของการที่เราใช้ปุ๋ยขี้ไก่
เออพ่อก็ว่ามันดีนะเนี่ยใช้ปุ๋ยแบบเนี้ยพ่อก็ไม่ได้คิดว่าคิดจะใช้แล้วมันจะดูดีขึ้น แถมมันปลอดสารเคมีด้วยแล้วต้นไม้เราก็ดูงามดีขึ้นด้วยเนี่ย และอีกอย่างถ้ามันเหลือเราก็เก็บไว้ กินไว้ใช้ไว้ขายได้ด้วย เดี๋ยวเรามีเวลาเราก็เอาไปขายกันเนาะ
โอเคครับ
ครับ ผ่านไป1 อาทิตย์แล้ว สวนผักที่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เป็นอย่างไรบ้าง
ก็เห็นพ่อบอกว่างามโตไวแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะ แล้วพ่อก็ให้ยายไปขายผักที่ตลาดน้ำด้วยไปดูกันไหม
ไปดิ
ไปเลย นั่นไงร้านยาของเราไปดูกันเถอะ ไปกันไปเลย นี่ไงผักปลอดสารพิษที่เราใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไว้เป็นไงล่ะ มีผักอะไรบ้างครับ
โรงเรียนวัดพระยาทศ
สุชลิตวิทยา
ขอขอบคุณหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ